นี้ก็มาดูนะครับ วิธีเอามะพร้าว ที่ปอกมะพร้าว ของโยมที่
เรากันตอนว่ามาจัน
ชำนาญเนาะ ปอกมะพร้าว
พักเพื่อนสลาเนี่ย ว่า มีบ่มี
แล้วก็
เอ้ามีน้ำ
อ่าเรียบร้อยแล้วโอ้แป๊บเดียวได้
น้ำจะก็มัน
น้ำมายันกับ เงาดุ้ง
ก็ ทีนี้เราก็จะมาเอามาผ่าผ่าอย่างเงี้ยมาล้างน้ำก่อน ล้างน้ำแล้วก็ ให้สะอาดก่อนแล้วก็ค่อยเข้าเครื่อง แล้วก็ไปกันเอา ไปกันเอา มะพร้าวเนี่ยไปต้มอีกทีหนึ่ง ไปต้มแล้วก็เป็นน้ำมันแล้วก็ไปใส่ โคมหรือว่า ไอ้ที่เราจะบรรจุ อีกขั้นตอนหนึ่งเนาะขั้นตอนนี้ก็มาเอามะพร้าวก่อน อ่ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะลองดู อืม อืม
ลองแม่พันผู้ใส่
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยวจะลองดู จะลองดูไม่ยังไม่มีคนถือกล้องให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะจะลองดู จะลองดู ไม่เอา ขากล้องมา นี่ก็ โยมแม่ก็ ทำให้ดูแล้วนะ
ว่าแต่มีกำลังแข็งแรงเนี้ย แต่ปรากฏตัวนี้ไม่ให้มันดู ซับลงแต่แงะออก เดี๋ยวค่อยเห็นแล้วอันนี้ก่อน
อ่ะเรียบร้อยก่อน
ค่อยเห็นแล้วเป็นหน่วยไปก่อน
วิธีปอกมะพร้าวอย่างรวดเร็วแล้ว ก็ไม่เคยเห็น ก็อาจารย์ก็ไม่เคยพระอาจารย์ก็ ไม่เคยปอกสักทีหรอก ลองดูเนาะเห็นแต่เขาปอก
อ้าว
เห็นแต่เขาปอกเอ้ารายการ เอาลองดูเขาปอกยังไง
จับให้มันตรงๆจับให้มันตรงๆเอาตีนออกไว้เอาตีนโอบมะพร้าวไว้
อย่าให้มันบ่ายว่าคน บ่ายว่ามันตีนเนี่ย
อยากทำก็ทำดู
โอ้
เหนียว
โอ้ยง่ายนิดเดียวง่ายนิดเดียว วิธีปอกมะพร้าวแบบมีเครื่องช่วยอย่างนี้ก็ดีหน่อย ครั้งแรกในชีวิตที่มาปอกมะพร้าวนี่ ไม่เคยปอกมะพร้าวเลยครั้งแรกในชีวิต โอ้มันก็ง่ายดีเนาะ โอ้
มีร้านเด็ดสองเราน่ะบ่มีร้านน้อยเด็ดแรงกันเด็ดแล้วเรา
เอาแค่นี้แหละไม่ใช่มืออาชีพ ได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นแหละ ก็เอาน้ำมะพร้าวไปทำ
ทำน้ำมันใต้
น้ำมัน ทำน้ำมัน
ไปจุดวันออกพรรษา
ไปจุดวันออกพรรษามานั้นเถอะ
หอมขึ้นไปฮอดสวรรค์หอมหอม นั่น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 
ครั้งแรกที่เคยทำ
ยางหาลงกว่ามันหักในคน แล้วรถหนีเข้ารถตีไข่นอก
อ้าวพักยก
ไม่ได้เลยไม่ได้สักลูกเลย อาจารย์ทำไม่สำเร็จเลย
ยังไม่สำเร็จตอนนี้ยังไม่สำเร็จเดี๋ยวก็เดี๋ยวพักพักยกก่อนเหนื่อยเหนื่อย
มือใหม่นะมือใหม่ไม่สำเร็จเลย
เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยท่านผู้ชมเหนื่อย เหนื่อยมากเลยท่านผู้ชม เอาไว้คลิปหน้า ค่อยดูใหม่เนาะช่วง ช่วงเป็นช่วงๆไป วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเหนื่อยเหนื่อย เนี่ยโยมทำเร็วมากเลยโยมทำ นวด คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับเจริญพร